สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูต้อยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปเรียนกับคุณครูนุชเลยค่ะ
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณนุชนะคะพร้อมด้วยทีมงาน แล้วก็คณะคุณครูที่ช่วยในการจัดกิจกรรมสนุกๆให้กับเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหน่วย อาหารดีมีประโยชน์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมสนุกๆเรามาร้อง แล้วก็พูดคำคล้องจอง ไปพร้อมๆกันกับคำคล้องจองนี้นะคะ อาหารของเราต้องเอาใจใส่กินผักผลไม้กินไข่กินนมกินเนื้อกินปลาแทนยาขมขมกินข้าวกินขนมอบรมเรื่องกิน นะคะเพราะว่าอาหารของเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์ถ้าเด็กๆรู้จักเลือกกิน แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการกินนะคะซึ่งอาหารของเราประกอบไปด้วยอาหารหลักห้าหมู่แล้วเราจะดูกันว่าอาหารหลักห้าหมู่ของเราประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง
อาหารหลัก ห้า หมู่ประกอบไปด้วย หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ น้ำนม ไข่ และถั่วต่างๆ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ได้แก่พวกแป้ง ข้าว ขนมปัง หมู่ที่สาม วิตามิน ได้แก่ พวกผักต่างๆ หมู่ที่สี่ เกลือแร่ ได้แก่พวกผลไม้ต่างๆ หมู่ที่ห้า ไขมัน ได้แก่ น้ำมันพืช ไขมันจากพืชและสัตว์
เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆเรารู้กันไปแล้วนะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่ของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งหนึ่งในนั้นแน่นอนเลยมีผลไม้ที่เด็กๆรู้จักบางอย่างไปแล้วแต่บางอย่างอาจจะยังไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวคุณจะแนะนำให้เด็กๆรู้จัก ผลไม้ที่คุณครูได้เตรียมมาวันนี้เดี๋ยวคุณแนนจะมาช่วยคุณครูแนะนำนะคะ อ่าคุณแนนจ๋า นี่คือ
มะม่วงค่ะ
อ่าเด็กๆรู้จักกันไหมคะ แต่วันนี้มีมะม่วงอยู่สองสี เดี๋ยวเราจะมาให้คุณครูแนนลองชิมดูว่าสองสีนี้ต่างกันอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเราไปดูผลไม้ชนิดอื่นกัน อ่ะคุณแนนจ๋าอะไรคะ
แก้วมังกร
อ่าเด็กต้องรู้จักแน่เลย
กล้วยค่ะ
ที่เป็นพวงเลยเรียกว่า
ลำไย
อ่ะเด็กๆพูดตามนะคะลำไย เดี๋ยวเรามาดูว่าผลไม้ มีรสชาติเป็นอย่างไรกันที่เด็กๆรู้แล้วว่าเนี่ยมีชื่อเรียกว่ามะม่วงมะม่วงสองลูกนี้ต่างกันอย่างไรคะคุณแอน
มะม่วงสีเหลืองคือสุกแล้ว ค่ะ ส่วนมะม่วงสีเขียวคือมะม่วงที่ยังดิบอยู่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทดลองว่ามะม่วงสองลูกมีสีผิวต่างกันแต่มีชื่อเรียกเหมือนกัน รสชาติจะเป็นอย่างไร เรามาดูนะคะว่าข้างในเป็นอย่างไรและรสชาติจะเป็นอย่างไร ว้าว ข้างในเป็นสี
เหลือง
เหลือง คุณครูเนนลองชิมดูนะคะ แล้วบอกรสชาติคุณนุชด้วย
อืมมีรสชาติ รสชาติหวานค่ะ
อ่า ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นลูกเล็กนะคะ แต่ว่ามีสีเขียวเหมือนกัน สีมีลักษณะเป็นสีออกขาว คุณครูลองชิมรสชาติแล้วบอกหน่อยนะคะ อุ๊ยทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ
มีรส มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ
อ้าวแสดงได้เลยว่าผลไม้บางอย่างรสชาติจะต่างกัน ฉะนั้นสรุปได้เลยว่าที่มันเป็นสีเหลือง
เหลือง มีรสชาติหวานค่ะ เพราะมันสุกแล้ว และที่เป็นสีเขียวมีรสชาติเปรี้ยวเพราะมันยังไม่สุกนะคะ
เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆดูกิจกรรมไปแล้ว วันนี้คุณครูจะฝากเด็กๆว่าไปสำรวจภายในตู้เย็นหรือโต๊ะกับข้าว ว่าบ้านของเด็กๆมีผลไม้อะไรบ้าง และถ่ายรูปคู่กับผลไม้ที่มีประโยชน์ และที่สำคัญอย่าลืมลองชิมกันด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันกับกิจกรรมสนุกๆกันได้ใหม่ในวันต่อไปค่ะ วันนี้คุณนุชและก็คุณครูแนนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์กันแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วส่งรูปถ่ายน่ารักน่ารักกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้อยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ